สิ่งมีชีวิตในดิน ตัวบ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ดิน สิ่งมีชีวิตในดิน หรือปัจจัยทางชีวภาพเป็นหนึ่งในห้าปัจจัยของกระบวนการกำเนิดดินที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสมบัติของดินหลายประการ สิ่งมีชีวิตในดินหมายถึง พืชและสัตว์ทั้งขนาดใหญ่ ขนาดเล็กที่มองเห็นและมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า รวมถึงมนุษย์ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสมบัติของดินหลายประการ ซากพืชและสัตว์เป็นแหล่งของอินทรีย์วัตถุในดิน โดยสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมทั้งจุลินทรีย์ดินช่วยในการย่อยสลาย ทั้งกระบวนการทางกายภาพ เคมี และชีวภาพ ทำให้สมบัติของดินเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช เป็นแหล่งเก็บสะสมอาหารตามธรรมชาติ ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ และไม่มีมลพิษ จะมีสัตว์ขนาดเล็กอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก สัตว์ในดินส่วนใหญ่ เกี่ยวข้องกับการกัดย่อยชิ้นส่วนพืช การขุดคุ้ยดินเพื่อหาอาหารหรือเป็นที่อยู่อาศัย เช่น การขุดคุ้ยไชชอนดินของไส้เดือนดิน ปลวก มด และแมลงต่างๆ ปลวกจะช่วยสลายวัสดุอินทรีย์ต่างๆของพืชที่หักร่วงหล่น ล้มตาย ทับถมอยู่บนพื้นที่ทำการเกษตร แล้วเปลี่ยนให้กลายสภาพเป็นฮิวมัสในดิน เป็นต้นกำเนิดของกระบวนการหมุนเวียนของธาตุอาหารจากพืชไปสู่ดิน ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้พืชพันธุ์เจริญเติบโตได้ดี ไส้เดือนดิน กินอินทรีย์วัตถุในดินเป็นอาหาร โดยการกลืนเข้าไปพร้อมกับดิน และมูลที่ถ่ายออกมาจะเป็นดินที่มีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันไปตามขนาดของไส้เดือน แสดงให้เห็นว่าดินที่มีไส้เดือนอยู่มาก จะมีความอุดมสมบูรณ์สูง ปริมาณความชื้นที่เหมาะสม การระบายน้ำ และถ่ายเทอากาศดี เช่น ดินที่ไม่ถูกรบกวนจากกิจกรรมของมนุษย์ หรือดินที่มีพืชปกคลุมอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ดินที่ไม่มีการปนเปื้อนของสารพิษ ไส้เดือนดินจึงเป็นดัชนีที่มีชีวิต Bio Index ในการชี้วัดถึงการปนเปื้อนของสารพิษต่างๆ และเป็นตัวชี้ความอุดมสมบูรณ์ดิน ข้อสรุปบทบาทสำคัญของสิ่งมีชีวิตในดิน เป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ ช่วยในการหมุนเวียนแร่ธาตุ ช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดิน ช่วยควบคุมแมลงศัตรู และเชื้อโรคในดิน